การคำนวณแผ่นฝ้า T-bar นะครับ การคำนวณแผ่นฝ้า T-bar ในวันนี้นะครับ เราจะมาทำการสอนอยู่ สอง ขนาดด้วยกันนะครับ ขนาดที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นขนาด หกร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อยมิลลิเมตรนะครับ ขนาดที่สองนะครับ ก็จะเป็นขนาด หกร้อยคูณหกร้อยมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเราจะใช้พื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตรเนี่ยในการคำนวณในวันนี้นะครับ โดยสูตรเนี่ยจะเผื่อความเสียหายแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ระบบโครงเข้าหลักเนี่ยจะห่างอยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับ การคำนวณแผ่นฝ้า T-bar ในวันนี้นะครับ โครงเข้าหลักของเรานะครับ จะห่างอยู่ที่ หกสิบ เซนนะครับ สูตรเนี่ยได้เผื่อความเสียหายให้แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ระบบโครงเข้าของ T-bar นะครับ จะประกอบด้วยโครงเข้าหลักนะครับ ยาว สามจุดหก เมตรนะครับ โครงเข้าซอยสั้นนะครับ ยาว หกร้อยมิลลิเมตรนะฮะ โครงเข้าริมนะครับ ยาว สาม เมตร ระบบชุดแขวนนะครับ ก็จะมีสปริงล็อกนะครับ มีลวด ฉากยึดท้องพื้นนะครับ พุกเหล็กนะครับ ตัวอย่างในวันนี้นะครับ เราจะใช้พื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับ ในการสอนคำนวณนะครับ สูตรคำนวณนะครับสำหรับแผ่น T-bar หกร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อยมิลลิเมตรนะครับ พื้นที่นะครับคูณ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะครับ จะเท่ากับจำนวนแผ่นนะครับนำพื้นที่นะครับมาคูณกับสูตรนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แผ่นนะครับ โครงเข้าหลักนะครับ ความยาวอยู่ที่ สามจุดหก เมตรนะครับ พื้นที่นะครับคูณกับ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ จะเท่ากับจำนวนโครงหลักนะครับ พื้นที่นะครับ หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ จะเท่ากับ สี่สิบแปด เส้นนะฮะ โครงเข้าซอยสั้นนะครับ ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยมิลลิเมตรนะครับนำพื้นที่นะครับ มาทำการคูณกับสูตรคือ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เส้นนะครับ โค้งเข้าริมนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ สาม เมตรนะฮะนำพื้นที่นะครับ มาทำการคูณกับสูตรคือ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ ก็จะใช้อยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เส้นด้วยกันนะฮะ จำนวนชุดแขวนนะครับ ก็จะมีสปริงล็อกนะครับ ลวดนะฮะ ฉากยึดท้องพื้นนะครับ พุกเหล็กนะครับ โดยทั้งหมดเนี่ย เราจะใช้สูตรเดียวกันในการคำนวณนะครับนำพื้นที่นะครับ หนึ่งร้อย ตารางเมตรของเรานะครับ มาทำการคูณกับสูตรนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ จะใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ชุดด้วยกันนะครับ มาถึงสูตรคำนวณแผ่นฝ้า T-bar นะครับ หกร้อยคูณหกร้อยมิลลิเมตรนะครับ ให้เรานำพื้นที่นะครับ มาทำการคูณกับ สองจุดเก้าสี่ นะครับ ก็จะเท่ากับจำนวนแผ่นนะครับนำพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตรของเรานะครับ มาทำการคูณกับสูตรก็คือ สองจุดเก้าสี่ นะครับ จะใช้อยู่ทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสี่ แผ่นนะครับ ระบบโครงเข้าหลักนะครับ ยาวอยู่ สามจุดหก เมตรนะครับนำพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตรของเรานะครับ มาทำการคูณกับสูตรก็คือ ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ จะใช้อยู่ทั้งหมด สี่สิบแปด เส้นด้วยกันนะฮะ ระบบโครงเข้าซอยสั้นนะครับ ยาว หกร้อยมิลลิเมตรนะฮะนำพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตรของเรานะครับ มาทำการคูณกับสูตรนะครับ ก็คือ สองจุดแปดเจ็ด นะฮะ เท่ากับ สองร้อยแปดสิบเจ็ด เส้นนะครับ โครงเข้าริมนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ สาม เมตรนะครับนำพื้นที่นะครับ หนึ่งร้อย ตารางเมตรของเราเนี่ย มาทำการคูณกับ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ จะใช้อยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เส้นด้วยกันนะครับจำนวนชุดแขวนนะครับ ก็จะมีสปริงล็อกนะครับ ลวดนะครับ ฉากยึดท้องพื้น พุกเหล็กนะครับ นำพื้นที่ทั้งหมดนะครับ มาทำการคูณกับสูตรนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งจุดสี่หก นะครับ จะใช้อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบหก ชุดนะครับ เรามาสรุปวัสดุที่ใช้ในพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตรของเรานะครับสำหรับ T-bar หกร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อยมิลลิเมตรนะครับ แผ่น T-bar ของเรานะครับ จะใช้อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แผ่นนะครับ โครงเข้าหลักนะครับ ใช้ทั้งหมด สี่สิบแปด เส้นนะครับ โครงเข้าซอยสั้นนะครับ จะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เส้นนะครับ โครงริมนะครับ ใช้ ยี่สิบเอ็ด เส้นนะครับจำนวนชุดแขวนเนี่ย จะใช้อยู่ทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ตัว หรือว่า เจ็ดสิบสอง อัน หรือว่า เจ็ดสิบสอง เส้นนั่นเองนะครับ สำหรับ T-bar นะครับหกร้อยคูณหกร้อยมิลลิเมตรนะครับแผ่น T-bar ของเรานะครับจะใช้อยู่ทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบสี่แผ่นนะครับ โครงเข้าหลักนะครับจะใช้อยู่ทั้งหมดสี่สิบแปดเส้นนะครับโครงเข้าซอยสั้นนะครับจะใช้อยู่ทั้งหมดสองร้อยแปดสิบเจ็ดเส้นนะครับโครงริมนะครับจะใช้อยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดเส้นนะครับส่วนชุดแขวนนะครับก็จะใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบหกตัวหรือว่าเส้นหรือว่าอันนะครับสำหรับใครนะครับที่ชมวิธีการคำนวณไปแล้วเนี่ยยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับยังสงสัยจุดไหนเนี่ยก็สามารถย้อนคลิปกลับไปดูซ้ำใหม่ได้นะครับหรือว่าจะเป็นไว้ใต้คลิปก็ได้เช่นกันนะฮะจะส่งข้อความมาทางแฟนเพจโดยตรงก็ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับ